เกมในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ ที่สามารถเอาชนะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ ทั้งที่มีผู้เล่นเหลือเพียงแค่10 คนครับ
ครับจริงๆเราไม่ได้ ดูว่าบุรีรัมย์เล่นอย่างไรนะครับ แต่ 99% เนี่ย เราต้องเล่นเกมของเราให้ได้ก่อนนะครับโดยเฉพาะการที่ซ้อมมาแต่ฟุตบอลมันชนะกันด้วยสไตล์การเล่นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นความชัดเจนในการเล่นวันนี้ ก็ผมเห็นเด็กๆแสดงออกมาแบบนั้นนะผมรู้สึกภูมิใจมากครับไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันอย่างเดียวมันเป็นวิธีการเล่นด้วยครับ
ชัยชนะในวันนี้ยังทำให้อาจารย์เปลี่ยนใจไหมครับ จะทำทีมต่อยาวๆหรือว่า
ไม่ครับ คือคงต้องหา แต่จริงๆโค้ชคนใหม่ถ้าจะมาเนี่ยผมบอกตรง ผม สงสารเขามากนะ ก็คือมันมีข้อบกพร่องเยอะมากนะครับ แต่ถ้าทำต่อเนี่ยมันก็จะ เป็นการพัฒนาต่อยอดในเรื่องของแนวทางการเล่นเพราะว่า ในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย หรือในทางหลักการเนี่ยผู้เล่นจะต้องเข้าใจมากกว่านี้นะซึ่ง ผมเห็นแต่ละคนมีการพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ
แต่ก็ไม่ทำแน่นอน
ก็มันมีงานผมเป็นห่วง หนึ่งเป็นห่วง Academy สองเป็นห่วง ใจฟ้า Academy นะแล้วก็งานของ AFC มันเยอะมากครับ แต่จะทำเนี่ยมันต้องแบ่งเวลาให้ดีครับ
อยากให้พูดอะไรถึงบรรยากาศของแฟนๆในวันนี้ครับ เมื่อวานเราเห็นฟุตบอลเด็กเต็มสนามไปแล้ว
ครับ
วันนี้เรามาดูฟุตบอลอาชีพที่ชลบุรีไดกินสเตเดียมก็มีแฟนบอลเต็มสนามเหมือนกันครับบรรยากาศแบบนี้อยากให้อาจารย์ได้พูดคุยกับแฟนๆได้พูดอะไรถึงแฟนๆครับ
ครับ จริงๆ โค้ชทุกคนก็ ปรารถนาที่จะให้แฟนบอลเนี่ยมีความสุขกลับบ้านอยู่แล้วนะครับซึ่งตรงนี้เราพยายามที่จะให้เกียรติ กับคนดูด้วยให้เกียรติคู่ต่อสู้ด้วยนะให้เกียรติกับทีมโดยการเล่นที่เต็มที่ 100% ซึ่งวันนี้ ทุกคนเกินร้อยมากผมรู้สึกภูมิใจในตัวผู้เล่นทุกคนครับ